เติมสมองให้เต็มเหมือนเติมน้ำลงในแก้ว มาร่วมแชร์ความคิดและไอเดียดีๆ กับรายการ RMUT Variety วิทยุเพื่อความคิดที่ลงตัวทาง FM 89.5 MHz
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ RMUT Variety ค่ะพบกับดิฉันกุลกนิษฐ์ทองเงานะคะทุกวันอังคารค่ะกับคุณอาทิตยาปักกะทนังนะคะบนคลื่นนี้ FM 89.5 MHz ค่ะส่งกระจายเสียงจากสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะคะสำหรับ RMUT Variety ในช่วงแรกนั้นก็เป็นช่วงของข้อมูลข่าวสารในรั้วราชมงคลทั้ง9แห่งกันนะคะส่วนช่วงที่2ก็เป็นช่วงสวยใสไร้ปัญหาเป็นช่วงที่ไขข้อข้องใจเกี่ยวกับเรื่องราวของความสวยความงามว่าทำอย่างไรจะสวยอย่างไรให้ปลอดภัยด้วยแล้วก็ถูกวิธีด้วยนะคะในช่วงหน้าค่ะ
RMUT Variety ช่วง สวยใส ไร้ปัญหา
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงสวยใสไร้ปัญหากับดิฉันอาทิตยาปกทานางกันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะเราจะมีการพูดคุยกันถึงเรื่องราวของอาการผมร่วงค่ะเชื่อว่าปัจจุบันนี้นะคะคุณผู้ฟังหลายๆท่านหรือว่าหลายๆคนนะคะอาจจะมีปัญหาในเรื่องของอาการผมร่วงแล้วก็หนักใจมากเพราะว่าไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหาอย่างไรดีวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรตินะคะจากศาสตราจารย์นายแพทย์สมยศจารุวิจิตรรัตนาค่ะสาขาตจวิทยาภาควิชาอายุรศาสตร์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีวันนี้ท่านจะมาให้ความรู้ในเรื่องของผมร่วงค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับ
วันนี้ค่ะคุณหมอเราจะมีการพูดคุยกันถึงเรื่องของผมร่วงค่ะเชื่อว่าปัจจุบันนี้นะคะคุณผู้ฟังบางท่านแล้วก็อาจจะมีหลายๆคนกำลังประสบกับปัญหาผมร่วงกันเยอะมากเลยก่อนอื่นค่ะอยากให้คุณหมออธิบายสักนิดนึงค่ะว่าผมร่วงนี้มีสาเหตุเกิดมาจากอะไรคะ
อ๋อที่จริงแล้วเนี่ย มันเป็นธรรมชาติทุกคนเนี่ยผมจะร่วง ร่วงแล้วก็จะมีขึ้นใหม่ ไม่มีใครที่ผมไม่ร่วงนะครับ เพราะว่ามันจะมีวงจรชีวิตของเส้นผมอยู่ นะฮะคือเส้นผมเนี่ยแต่ละเส้น นะฮะแต่ละเส้นที่งอกอยู่เนี่ย เรา จะรู้สึกว่ามันยาวไปเรื่อยๆใช่ไหมแต่จริงๆเนี่ยไม่ใช่
ค่ะ
มันจะมี บางต่อมผมเนี่ยถึงจุดหนึ่งก็จะหยุดทำงาน แล้วก็ร่วงไปแล้วก็จะมีเส้นผม ขึ้นมาใหม่ในตำแหน่งเดิมนะวนเวียนกันอย่างนี้นะฮะ นั้นโดยปกติในคนทั่วไปนี่ผมร่วง ธรรมดาเนี่ยทุกคนร่วงได้นะตั้งแต่ วันละ ไม่กี่สิบเส้นจนกระทั่งถึง100เส้นเรายังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมร่วงนี่เป็นเรื่องปกติ
ค่ะ
ร่วงแล้วมันจะขึ้นมาใหม่ ทดแทนนะครับ นี้ถ้าบังเอิญเนี่ย
ค่ะ
ผมร่วง นะฮะวันหนึ่งอาจจะไม่ถึง100เส้นแต่มันร่วงเป็นจุกอยู่ที่ใดที่หนึ่งอันนี้เราจะเห็นว่าผมจะร่วง เป็นวง ไปนะที่เราเรียกว่าผมร่วงเป็นหย่อม นะฮะ คือมีลักษณะเป็น
อืม
ร่วงกระจุกกระจุกเนี่ยก็อาจจะมีสาเหตุหลายอย่างนะฮะ หรือในกรณีที่ร่วงทั่วๆไปเนี่ย ถ้าเกินวันละ200เส้นนะฮะ
อืมค่ะ
ก็ถือว่าผิดปกติเพราะว่าโดยเฉลี่ยเนี่ยร่วงวัน100เส้นแต่ถ้าวันที่สระผมอาจจะเกิน100ได้นะนั้นถ้าเกินกว่า100เส้นมากๆนะถึง200เส้นก็ถือว่าร่วง ชนิดที่กระจัดกระจายเราไม่เห็นเป็นหย่อมๆที่ร่วงนะฮะแต่เราจะเห็นรู้สึกว่าผมก็บางทั่วๆไปนะแต่ว่าถ้าร่วงเกิน
อืม
ประมาณนี้แล้วเนี่ยก็ถือว่าผิดปกติ
ค่ะแล้วปัจจัยที่ทำให้มีอาการผมร่วงผิดปกติล่ะคะคุณหมอนอกจากกรรมพันธุ์แล้วส่วนอื่นๆที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอาการผมร่วงผิดปกติมีอะไรบ้างคะ
ทีนี้ เมื่อกี้พูดถึงผมร่วง
ค่ะ
กรรมพันธุ์หรือผมจะใช้คำว่าผมบางแบบพันธุกรรมนะฮะผมไม่เรียกร่วงกรรมพันธุ์เพราะว่าในคนที่ผมบาง
ค่ะ
โดยที่เกิดจากพันธุกรรมเนี่ย ลักษณะเขาจะไม่ได้ร่วงมากกว่าปกติ แต่เป็นเพราะว่าผมที่เคยมีเส้นขนาดใหญ่
อืม
ยาวเนี่ย มันค่อยๆ รีบลงรีบลงบางลงบางลงแล้วก็สั้นลงจนกระทั่งมอง เป็นเส้นขนอ่อนๆมันก็เลยรู้สึกว่าผมเนี่ยบางลงแต่จำนวนที่ร่วงจะไม่ได้มากกว่าปกติ ทีนี้ถ้าเรามาพูดถึงว่าผมร่วงนะฮะผมร่วงที่ผิดปกตินะเราก็จะแบ่งเป็น2กลุ่มใหญ่ๆได้ก็คือกลุ่มที่ร่วงเป็นกระจุกกระจุกเป็นหย่อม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 นะฮะ
ค่ะ
อันหนึ่งอีกอันหนึ่งคือผมร่วงกระจัดกระจายทั่วหนังศีรษะนะเท่าๆกันเนี่ยนะเอากลุ่มที่ผมร่วงเป็นหย่อมๆเนี่ย มันง่ายกว่าเพราะว่าเห็นชัดเจนจะเห็นว่ามีผม
อืมค่ะ
หายไปเป็นแห่งๆนะฮะ อันที่หนึ่งเนี่ยโรคที่พบบ่อยก็คือ เขาเรียกว่า Alopecia areata โรคผมร่วงหย่อมนะโรคนี้เราไม่รู้สาเหตุอยู่ๆไอ้ตัวที่สร้างผมมันหยุดทำงานเป็นแห่งๆไปก็เลยเห็นเป็นวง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 นะฮะผมร่วงหย่อม
ค่ะ
อันที่หนึ่ง อันที่ถัดไป ผมร่วงที่เป็นแหว่งเป็นหย่อมๆเนี่ยนะฮะ ก็มีเกิดจากเชื้อราเชื้อราที่เราจะสังเกตได้คือมีอาการคัน
อืม
หนังศีรษะลอกเป็นขุยๆแต่เมื่อกี้เราพูดถึงผมร่วงหย่อมอันแรกเนี่ยพวกนี้
ค่ะ
ผิวหนังจะปกตินะ
อืมค่ะ
ไม่มีอาการนะทีนี้ที่สำคัญจะมีโรคซึ่งเป็นผมร่วงเป็น หย่อมๆเนี่ยกระจัดกระจายอยู่ทั่วหนังศีรษะเนี่ยก็อาจจะเกิดจากโรค ติดเชื้อที่สำคัญอันหนึ่งคือโรคซิฟิลิสนะฮะ เพราะว่าโรคซิฟิลิสเนี่ย เป็นโรคติดต่อทาง เพศสัมพันธ์ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
เมื่อ เกิดขึ้นเนี่ย ถ้าเราไม่รักษาเนี่ยผมที่เคยร่วงอยู่เนี่ยก็ อยู่ไปอยู่ไปก็ขึ้นมาเป็นปกติได้แต่เชื้อเนี่ยจะ ยังอยู่ กับร่างกายผู้ป่วยนั้นเขาอาจจะ
อืม
กลับมาอีกทีก็อาจจะเป็น โรคซิฟิลิสที่อยู่ในระยะลุกลามนะซึ่งจะไปมีผลต่อ ระบบหัวใจโรคประสาทได้นะนั่นก็มีความสำคัญมากว่าคนที่ เป็นผมร่วงเนี่ย
ค่ะ
นะจะต้อง ให้แพทย์ตรวจเพื่อที่จะ ให้แน่ว่าไม่มีโรคติดเชื้อ ซิฟิลิสซึ่งมันเป็นอันตรายต่อสุขภาพโดยรวมมากกว่าอย่างโรคผมร่วงหย่อมหรือโรคติดเชื้อราเนี่ยนะฮะคือ
อืม
ผมร่วงหย่อมนี้ไม่ต้องรักษาบางคนก็หายได้นะเชื้อราก็ทิ้งไว้ก็เหมือนกันนะอาจจะหายได้แต่ว่ามันอาจจะเกิดรอยแผลเป็นนะซึ่งก็จำเป็นต้องรักษานะก็แต่ที่สำคัญสุดคือซิฟิลิส มันมีผล ต่อระบบประสาทระบบหัวใจได้ในระยะยาวนะนี่ก็ต้องจำเป็นคือแนะนำว่าถ้ามีปัญหาเรื่องผมร่วงและเห็นชัดๆว่าเป็นวงๆหย่อมๆเนี่ยอย่าไปซื้อยาเองอย่าไปฟัง
อืม ค่ะ ค่ะ
โฆษณาสมุนไพรโน่นนี่อะไรเนี่ย นะเพราะว่าอาจจะมีโรคติดเชื้อซ่อนเร้นอยู่ได้นะ
อืม
โอเคอันนี้คือกลุ่มที่เป็น ร่วงเป็น บริเวณเป็นหย่อมๆไปนี้เมื่อกี้เราพูดถึงว่าร่วงกระจัดกระจายทั่วหนังศีรษะนี่ก็ส่วนมากแล้วเนี่ยก็จะมีที่เป็นสาเหตุที่พบบ่อยก็คือในผู้หญิงหลังคลอดเนี่ย
ค่ะ อืม
คือหลังคลอดเนี่ยมีสเตรสก็เรียกว่ามี กายมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างโดยเฉพาะฮอร์โมนเนี่ยระยะ ท้อง ช่วงท้ายๆเนี่ย จะพบว่าผมเนี่ยมันจะ ร่วงน้อยแต่พอคลอดลูกเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นประมาณสัก 2-3 เดือนเนี่ย คุณแม่ก็จะมีผมร่วงออกมาเยอะเลยร่วงได้วันหนึ่ง
อืม
เป็นหลายร้อยเส้นถึงเกือบพันนะ500-600 700-800ถึงเกือบพันบางคนตกใจกลัวนั่นก็จะร่วงหมดแต่ที่จริงพวกนี้ไม่หมดนะฮะมันร่วงไม่เกินครึ่งหนึ่งเราจะรู้สึกบางลงแต่ในที่สุดผมจะค่อยๆกลับเป็นปกติ
อ๋อ ค่ะ
นะฮะอันนี้คือผมร่วง
อืม
ชนิดที่ทั่วหนังศีรษะที่พบบ่อยนี่บ่อยจริงๆนะฮะแล้วก็ กลุ่มนี้มักจะก็ตกเป็นเหยื่อของ พวกที่โฆษณาขายยาอีกเหมือนกัน
อืม
เพราะถึงแม้ไม่ต้องรักษาสักพักหนึ่งร่างกายจะปรับตัวแล้วก็ผมขึ้นได้ทีนี้ถ้าเกิดไปซื้ออะไรมาหยอดหยอดก็พอได้เวลามันขึ้นเองก็นึกว่าเป็นจากยาที่หยอดไป แต่ไม่ใช่พวกนี้ หายเองได้นะฮะ
ค่ะก็คือสามารถหายเองได้ใช่ไหมคะ
อีกโรค หายเองได้อีกโรคหนึ่งที่พบว่าผมร่วงทั่วหนังศีรษะแล้วก็ขึ้นมาใหม่เองได้ก็คือกลุ่มที่ เป็นจาก โรคติดเชื้ออะไรต่างๆนะอย่างเช่นสมัยก่อนเรียกไข้หัวโกรนไข้หัวโกรน
อ๋อ
ก็เป็นจากพวกที่เป็นอย่างเช่นไข้ไทฟอยด์คือเป็นไข้อยู่นานๆ พอหลังไข้ปุ๊บ 2-3 เดือนหลังจากนั้นเหมือนกันนะร่างกายมีสเตรสก็ร่วง ร่วงแล้วก็ขึ้นมานะปัจจุบันจะพบในกรณีที่ เป็นโรคไข้เลือดออกจะพบบ่อยนะหรือบางคนเป็นหลังจากเป็นไข้มาลาเรีย
อืมค่ะ
อาจจะปอดอักเสบอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคือหลังไข้ นะฮะผมร่วงแล้วก็เดี๋ยวก็ขึ้นนะ อีกกลุ่มหนึ่งเป็นจากยา นะยาบางอย่างก็ทำให้ผมร่วงได้นะ
ยาเหรอคะ
อันนี้ก็ต้องดูที่สาเหตุเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าสาเหตุมาหลากหลายการรักษาเนี่ยก็มีตั้งแต่ว่าไม่จำเป็นต้องรักษาจนถึงรักษาตามสาเหตุ ที่เป็นนะฮะ
อืม แล้วแบบนี้ค่ะคุณหมอถ้าเกิดว่าสมมุติว่าวันหนึ่งคุณผู้ฟังสมมุตินะคะว่ามีลักษณะอาการแบบนี้เนี่ยปรากฏขึ้นมาเรามีวิธีในการดูแลหรือว่าแก้ไขเบื้องต้นไหมคะก่อนที่จะไปพบแพทย์น่ะค่ะ
ก็คือก่อนอื่นต้องดูต้องคือที่พบส่วนใหญ่นะฮะ
ค่ะ
ที่มาปรึกษาเนี่ย มักจะเป็นเรื่องของผมร่วงตามปกติไม่ได้มีอะไรผิดปกติ
อืม
นั้นวิธีการก็คือสมมติว่าเราผมร่วงนะถ้าเราผมร่วงเราก็มองดูซิเอ๊ะมันร่วงจากบริเวณใกล้เคียงกันทั้งหมดแล้วเห็นเป็นวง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 เนี่ยอันนี้ผิดปกติไปหาแพทย์ได้เลยเพราะว่าหนึ่งคุณจะต้องเจาะเลือดถ้าคุณไม่เจาะเลือดเนี่ยมันก็ไม่รู้ว่าเป็นซิฟิลิสหรือไม่เป็น
ค่ะ
นะฮะเพราะอาการจะใกล้เคียงกันนะฮะ นั้นถ้าเห็นผมร่วงเป็นหย่อมๆเนี่ยไปหาแพทย์ได้เลยแต่ถ้ารู้สึกว่าผมร่วงแต่เราดูเอ๊ะผมเราก็ไม่ได้แหว่งเป็นหย่อมๆหรืออะไรเนี่ยก็ ลองเก็บจำนวนเส้นผมที่ร่วงในแต่ละวันแล้วก็นับดูซินะ
อืม
ถ้าในวันปกติมัน เกิน100 เส้นคือวันที่ไม่ได้สระผมเนี่ยเราเก็บผมเนี่ยตกตามที่นอนตอนที่เราสระผมตอนที่หวีผมก็เก็บให้มันครบวัน เก็บติดต่อกัน7 วันแล้วจดดูซิว่ามันร่วงเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ ถ้ามันร่วงวันละ 50-60 เส้น 20-30 เส้นอันนี้ก็ปกติ
ค่ะ
ก็อาจจะต้องไปหาหมอแต่ถ้าว่ามันร่วงวันโอ้ยหลายร้อยเส้น200 300เนี่ยทุกวันเป็นอย่างเงี้ย ก็ไปหาแพทย์นะฮะเพราะอย่างที่บอกเนี่ยโรคซิฟิลิสเนี่ยมันอาจจะแสดงอาการออกมาผมร่วงเป็นกระจุกกระจุกหย่อมๆหรือบางทีก็ร่วงกระจัดกระจายทั่วหนังศีรษะก็ได้
อืม
คุณก็ต้องไปตรวจเลือดนะฮะ
ค่ะ
นั้นก่อนอื่นถ้าเรารู้สึกว่าร่วงไม่ได้มากผิดปกติอันนี้ก็คือใจเย็นๆอันเนี้ยไม่เป็นปัญหา แต่ถ้าร่วงมากผิดปกติยังไงเนี่ยนะ
อย่าเพิ่งตื่นตกใจ
คิดว่าอาจจะต้องตรวจดูว่าร่างกายเรามีอะไรผิดปกติไหมโดยเฉพาะโรคติดเชื้อจากซิฟิลิสอันนี้สำคัญ
ค่ะ เป็นไปได้ไหมคะคุณหมอว่าบางครั้งอาการผมร่วงนี่น่าจะมาจากการที่แพ้จำพวกสาร จำพวกยาสระผมหรือว่า โกกผมอะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋ออันนี้ไม่น่าจะใช่ยาสระผมนี่ไม่ใช่นะฮะแต่ถ้าไปย้อมผมเป็นพวกที่หมายความว่าไม่ต้องไปใช้ความร้อนหรืออะไรมากหรือว่าใช้น้ำยาไปกัดสีอะไรเงี้ยก็จะไม่ค่อยร่วงที่พบก็คือใช้น้ำยาที่ไปกัดสีเสร็จแล้วผมมันถูกทำลายผมมันจะหัก มันไม่ได้ร่วงมันจะถูกหัก
อืม เหมือนกับว่า
เคมีมันแรงไปมันก็ผมหักลงมาฮะ
อ๋อ เหมือนกับว่า รากผมอ่อนแอลงแบบนี้เหรอคะ
ไม่ใช่ตรงที่รากผมตรงที่เส้นฮะเส้นผมรากมันอยู่ลึกลงไป
ตัวเส้นผม อืม
ถ้าไปทำลายรากผมนี่หนังศีรษะอาจจะมีปัญหาละ ส่วนใหญ่เกิดจากสารเคมีหรือว่าเป็นดัดร้อนมากๆเนี่ยเส้นผมอาจจะถูกทำลายได้เส้นผมเป็นส่วนที่เป็น โปรตีนค่อนข้างจะ เหนียวนะฮะ
ค่ะ
ถ้าโดนเคมีหรือว่าความร้อนมากๆถึงจะนั่นส่วนรากผมมันลึกลงไปใต้หนังศีรษะ นั่นเนี่ย
อืม
มีคนเข้าใจผิดกันเยอะว่าพวกยาสระผมต่างๆทำให้ผมร่วงที่จริงไม่ใช่นะมันไม่มีทางลงไปถึงรากได้นะ
ไม่ใช่ใช่ไหมคะ อืมถ้าอย่างนั้นแล้วถ้าเกิดว่ามีคนที่สนใจจะไปรักษาค่ะคุณหมอปัจจุบันนี้ต้องถามว่ามีวิวัฒนาการทางการแพทย์แบบใดบ้างคะที่ช่วยในการแก้ไขปัญหาของผมร่วงอะค่ะคุณหมอ
ก็สิ่งที่ สำคัญก็คือว่าหนึ่งเราจะต้องหาสาเหตุก่อนว่าเป็นจากอะไรอย่างเช่นถ้าเป็นจากเชื้อราเราต้องให้ยารักษาเชื้อรา ถ้าเป็นจากซิฟิลิสก็ต้องให้ยา ฆ่าเชื้อซิฟิลิสนะฮะ
อืม
ถ้า เป็นผมร่วงหย่อมก็มีวิธีการรักษาหลายอย่างถ้าเป็นหย่อมไม่มากนี่บางทีมันก็ขึ้นเอง นะฮะ เราก็ต้องพยายามหาสาเหตุนะฮะทีนี้ที่เป็นปัญหามากๆก็คือในกลุ่มที่เป็นผมบาง พันธุกรรม
ค่ะ
อันนี้ไม่ได้ร่วงนะคืออยู่ๆผมก็บางไปนะฮะก็คือตามอายุด้วยตามพันธุกรรมด้วย กลุ่มพวกนี้ก็มียาที่ใช้รักษาได้นะฮะ ตัวที่สำคัญก็จะมี2ตัวก็คือไมน็อกซิดิลกับฟินาสเตอไรด์ นะฮะ เป็นยาทานะฟินาสเตอไรด์ส่วนใหญ่จะใช้ในรูปแบบของยากินแต่บางแห่งอาจจะมีเป็นยาทาได้นะฮะ
ค่ะ
ก็ที่สำคัญก็คือ กลุ่มของฟินาสเตอไรด์นี่ เราจะไม่ใช้ในผู้หญิงที่มีโอกาสท้องก็จะมีปัญหากับเด็กในท้องได้นะ
อืม
ส่วนในผู้ชายจะใช้ได้ทั้งไมน็อกซิดิลกับฟินาสเตอไรด์ นะฮะ
อืม
นวัตกรรมอย่างอื่นๆที่โฆษณากันอย่างเช่น ใช้แสงใช้คลื่นแม่เหล็กต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันยังไม่มีการพิสูจน์ว่าได้ผลจริงนะฮะ
ค่ะ ยังไม่ได้พิสูจน์ใช่ไหมคะ
นั้น ไม่จริงนะครับ ส่วนใหญ่ก็ถ้าไปรักษาเนี่ยจะเห็นว่าเขาจะต้องให้ยาอย่างอื่นประกอบ ทั้งนั้น นะ
อืม
คิดว่ายังไม่มีอะไรที่มากกว่านี้ จะมีอีกอันหนึ่งก็คือในการผ่าตัด นะ
ค่ะ
การผ่าตัดเนี่ยก็คือใช้สำหรับผมบางนะที่บางมากแล้วนะฮะ แล้วก็ แต่ว่าข้อเสียคือเราจะต้องมี ต่อมรากผม ที่ยังมีสภาพปกติเหลืออยู่ก็คือมีการย้ายรากผมมาจากในบริเวณที่มีผมเหลืออยู่เนี่ยมาใส่ไว้ในบริเวณที่ผมได้ไปแล้วนะฮะ
อืม
ก็เป็นวิธีการอันหนึ่งนะฮะ
ค่ะ แล้วเรื่องของการอวดอ้างสรรพคุณล่ะคะคุณหมอปัจจุบันนี้เนี่ยในโลกออนไลน์ต้องบอกเลยว่ามีคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องปัญหาผมร่วงเยอะมากแล้วก็มีการอวดอ้างสรรพคุณอย่างเช่นแชมพูนี้นะสามารถที่จะทำให้ผมคุณกลับมาดกดำเงางามได้อะไรแบบนี้ค่ะอันนี้นี่ช่วยได้จริงหรือเปล่าคะ
ยังไม่มีแชมพูชนิดไหนที่จะ ทำให้ผม ขึ้นมาได้นะฮะส่วนใหญ่จะต้องมียาทาช่วยนะฮะแชมพูอาจจะใช้ประกอบในแง่ที่มันไปลด ความมันลด รังแคหรืออะไรเหล่านี้เป็นต้นนะฮะแต่ตัวแชมพูเองอย่างเดียวเนี้ยไม่ขึ้นนะ
อืม แล้วเรื่องของสมุนไพรล่ะคะตอนนี้เขาบอกว่ามีสมุนไพรในการแบบช่วยรักษาได้ด้วย อันนี้สามารถช่วยได้หรือเปล่าคะ
มันจะมีสมุนไพรบางชนิด
ค่ะ
ที่ว่าได้ผล ที่โฆษณาว่าได้ผลแต่เท่าที่ศึกษาดูเนี่ยผลไม่ได้มีมากนะฮะอย่างในกลุ่มพวกที่เป็นผลจากพวกซอพาเมโตมันไปตามชนิดหนึ่งนะฮะ
อืม
ก็เคยมีคนเอามาใช้แต่ก็ยังพวก สารอย่างเช่นพวกไมนอกซิดิลหรือว่าฟีนาสไตรด์ที่เราใช้เป็นตัวยานะพวกนี้จะเป็นตัวยานะเป็นสารเคมีเป็นตัวยา ก็ให้ผลได้มากกว่า นะฮะพวกสมุนไพรนี่ส่วนใหญ่ผลไม่ได้ดีมากนะ
ค่ะ ก็ยังต้องใช้เวลาในการรักษาค่อนข้างนานกว่าใช่ไหมคะ
ใช่ถ้าพูดในพวกที่เป็นพันธุกรรมเนี่ยต้องใช้ระยะเวลารักษาถ้าด้วยยานี่ก็6 เดือนขึ้นไป การผ่าตัดนี่ก็ที่เมื่อกี้พูดถึงการผ่าตัดเนี่ยพอ
อืม ค่ะ
หลังผ่าตัดปุ๊บมันก็ไม่ใช่ขึ้นมาทันทีมันต้องมีเวลาของมันอย่างน้อยก็เกิน6 เดือนนะฮะจะ8 เดือน9 เดือนกว่าไอ้ต่อมผมที่เราย้ายไปเนี่ยจะเริ่มทำงานได้เป็นปกติ เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรที่เร็ว
อืมค่ะแล้วถ้าคุณผู้ฟังสนใจที่จะเข้าไปปรึกษาแพทย์เรื่องของปัญหาอาจจะสงสัยว่าตอนนี้ตัวเองเป็นโรคผมร่วงแล้วล่ะอย่างนี้นะคะคุณหมอสามารถจะเข้าไปรับการรักษาได้ที่ไหนบ้างคะที่น่าเชื่อถืออะค่ะ
ก็ไปตามโรงพยาบาล ใหญ่ๆนะโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยโรงพยาบาลที่หรือจังหวัดก็ได้บางจังหวัดก็มีถ้ามีแพทย์ผิวหนังอยู่เนี่ยก็จะดูแลรักษาได้ฮะทุกแห่งนะครับ
ด้านของแพทย์ผิวหนังใช่ไหมคะ
ครับแพทย์ผิวหนัง
ค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะอยากให้คุณหมอแนะนำวิธีในการดูแลตนเองสักนิดนึงค่ะเพื่อเป็นการป้องกันอาการผมร่วงนะคะด้วยวิธีในการอาจจะเป็นการรับประทานอาหารว่าเราควรจะมีการรับประทานอาหารชนิดใดบ้างที่จะช่วยในการเสริมสร้างหรือว่าลดทอนอาการผมร่วงลงได้ค่ะ
เราไม่ได้พูดถึงอันที่สำคัญอีกอันนึงก็คือเกี่ยวกับเรื่อง ผมร่วงจากการขาดอาหารที่จริงก็มีนะฮะที่พบบ่อยก็คือพวกที่เป็นจาก
ค่ะ
ขาดเหล็กนะฮะขาดแร่เหล็กนะฮะ อาจจะเป็น มีการเสียเลือดในร่างกายแล้วก็ไม่ได้ทดแทนอะไรเข้าไปเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆเรื่องของการป้องกันก็คือเราก็ต้องดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงนะไม่เป็น โรคโลหิตจางนะหรือว่าขาด วิตามินอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นการรับประทานอาหารให้ครบหมู่นะทานผักผลไม้อะไรต่างๆนะฮะก็จะช่วยนะป้องกันโรคที่อาจจะเกิดจากการขาดสารอาหารการออกกำลังกายก็จะช่วยนะให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรงนะฮะ
ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะคุณหมอต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะศาสตราจารย์นายแพทย์สมยศจารุวิจิตรรัตนานะคะที่มาให้คำแนะนำในเรื่องของผมร่วงในวันนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณหมอคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะคุณผู้ฟังคะเชื่อว่าหลายๆท่านนะคะก็คงได้ไขข้อข้องใจหลายอย่างเลยเช่นเรื่องเกี่ยวกับแชมพูนะคะที่มีการบอกว่าช่วยรักษาเรื่องของเส้นผมช่วยรักษาอาการผมร่วงซึ่งวันนี้คุณหมอก็ไขข้อข้องใจแล้วนะคะว่าแชมพูนั้นอาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการรักษาแต่ว่าก็ยังไม่มีข้อมูลอะไรที่เป็น เครื่องยืนยันนะคะสักเท่าไหร่นอกจากการรับประทานยาที่แพทย์สั่งนั่นเองนะคะซึ่งเชื่อว่าถ้าคุณผู้ฟังหลายๆท่านเนี่ยมีอาการที่สงสัยว่าจะมีอาการผมร่วงหรือว่าเราจะเป็นหรือไม่อะไรยังไงก็วิธีการที่ดีที่สุดก็คือการเข้าไปปรึกษาแพทย์นะคะเพราะว่าบางทีแล้วเนี่ยนะคะอาการผมร่วงก็ไม่ใช่แค่จะบ่งบอกเรื่องของสุขภาพเส้นผมของคุณเท่านั้นนะคะแต่อาจจะมีโรคร้ายแฝงอยู่ก็ได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะในช่วงของสวยใสไร้ปัญหากับดิฉันอาทิตยาปกทานังก็หมดเวลาลงแล้วค่ะติดตามรายการ RMUT Variety กันได้นะคะทุกวันอังคารค่ะเวลา 19:30 น.ถึง 20:00 น.ค่ะทางที่นี่ที่เดิมนะคะ 89.5 วิทยุราชมงคลวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
เติมสมองให้เต็มเหมือนเติมน้ำลงในแก้ว มาร่วมแชร์ความคิดและไอเดียดีๆ กับรายการ RMUT Variety วิทยุเพื่อความคิดที่ลงตัวทาง FM 89.5 MHz